สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดาวนะคะที่ย้าย ในครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะมีดาวย้ายหลายดวงเลยนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันว่าต้นเดือนก็จะมีดาวเสาร์ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมดาวมฤตยู ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ยนะคะแล้วก็กลางเดือนเนี่ยก็จะดาวอังคารย้ายแล้วนะคะซึ่งดาวอังคารเนี่ยเขาก็ถอยหน้าถอยหลังมาสักพักนะคะตอนนี้เขาก็ย้ายเรียบร้อยแล้ว นะคะแล้วก็จะมีดาวพุธนะนะคะเริ่มต้นดาวพุธก่อนเลยดาวพุธเขาย้ายวันที่สิบเอ็ดมีนาย้ายเข้าสู่ราศีมีน นะคะดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่สิบสองมีนา อ่าแล้วก็ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็มีการย้ายวันที่สิบห้ามีนาเหมือนกันโดยที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยนะคะดาวพุธเขาก็จะมีการย้ายอีกครั้งในวันที่สามสิบมีนาแล้วก็มีดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ยี่สิบสามมีนานะคะแต่ว่าเราก็ยังจะไม่กล่าวถึงตรงนั้นนะคะเราจะวิเคราะห์เฉพาะตอนย้ายในช่วงกลางเดือนนี้ก็แล้วกันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะคลิปแรกเลย อ่าก็คือคลิปของคนลัคนาราศีเมษราศีพฤษนะคะแล้วก็ราศีเมถุนนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะเข้ามากลุ่มลัคนานะคะแล้วก็ร่วมกับดาวราหูในเรือนลาภะนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็ส่งผลส่งอิทธิพลเจ้าชะตาเนี่ยนะคะแน่นอนเลยนะคะก็การเงินเนี่ยนะคะกับเพิ่ม มีรายได้เข้ามาเริ่มดีขึ้นนะคะฟื้นตัวขึ้น หลังจากที่เรา คาดหวังเกี่ยวกับรายได้รายรับเนี่ยนะคะก็ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีเลยมีโอกาสที่จะ ได้รับอย่างดี นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนกระดุมพระ ก็เป็นช่วงที่เราก็มีรายจ่ายเยอะเช่นกันนะคะเป็นช่วงที่เราจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่รายรับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะก็แล้วแต่ดาวตั้งรับของแต่ละคนด้วยนะคะถ้ามีดาวที่ดีอยู่ในเรือนนี้ก็มีโอกาสอาจจะมีรายได้ที่ดี เข้ามาได้นะคะส่งผลส่งอิทธิพลให้คุณอาจจะ ได้รับรายได้โดยที่ไม่คาดฝันก็ได้นะคะได้คือมีเงินมีทองเยอะขึ้นมาเลยร่ำรวยขึ้นมาได้ อย่างดีนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรนะคะทีนี้ เรามาดูอีกนะคะว่าคนลัคนาราศีเมษเนี่ย หลังหลังจากที่ดาวย้ายกันเนี่ยเขาเจออะไรบ้างตัวตนของเขาเริ่มมีพละกำลังนะคะมีการขับเคลื่อนในชีวิตได้ดีมีความกระตือรือร้น มีไฟ นะคะในการที่จะ ดำเนินชีวิต ไปข้างหน้านะคะคือไม่มีความ อิดโรยไม่มีความ ท้อแท้หรือว่าไม่มีความ ไม่มีไฟเนี่ยไม่มีละเขาก็จะเริ่มมีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตนะคะก็อาจจะมีช่วงที่ได้เดินทางได้ด้วยนะคะเจ้าชะตาอาจจะเป็นช่วงที่ มีความรู้สึกอยากจะไปนู่นไปนี่มีการเดินทางหรือมีการออกสู่วงสังคมมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวตนเข้าสู่เรือนสหัชชะนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งที่มองเห็นเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ยังไม่เหมาะนะคะที่จะเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือทำอะไรที่ คาดหวังผลสำเร็จ ได้อย่างสูงอะนะคะในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำมานานแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งลงทุนรอจังหวะก่อนนะคะตอนนี้ยังยังไม่ใช่จังหวะที่จะทำได้อย่างดียังก็เกิดปัญหายังติดขัดอยู่นะคะรออีกสักพักนะคะแล้วค่อยทำ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เจ้าชะตา อาจจะต้อง ระมัดระวังเนี่ยนะคะก็จะต้อง ดูนะคะเกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่ หน้าที่การงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของเราเนี่ยนะคะอาจจะมากขึ้นนะคะการงานของคุณอาจจะ เริ่มที่จะมีเข้ามาหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสที่จะเหมือนกับ เป็นเป็นสิ่งที่พัฒนาต่อยอดเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นงานใหม่นะคะมันเป็นงานจากงานเดิมนั่นแหละแต่ว่าเริ่มเยอะขึ้นนะคะคุณอาจจะมีลูกค้ามากขึ้นแล้วก็มีการเขาเรียกว่าแตกสายงานมากขึ้นแล้วก็ทำให้ก่อเกิดรายได้ลาภผลของคุณให้มากขึ้นนั่นเองก็เป็นจุดที่ดีนะคะแต่มันจะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาก่อนนะคะและถ้าคุณผ่านพ้นอุปสรรคมีปัญหาช่วงจุดนั้นไปคุณก็จะ เหมือนกับ ดีขึ้นนะคะไหลลื่นขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน แต่ถ้าจะทำอะไรใหม่ๆไปเลยทีเดียวเนี่ยยังยังไม่แนะนำนะคะรอไปก่อนนะคะอีกสักพักนะคะ ส่วนด้านอื่นนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่โอเคอยู่ยังลงตัวยังไปได้ไหลลื่นอยู่นะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ต่อไปนะคะราศีที่สองก็คือคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภนั่นเองนะคะ เจ้าชะตาอาจจะมีความรู้สึก เขาเรียกว่า เป็นช่วงที่ใจร้อนมีช่วงที่เหนื่อยแล้วก็หงุดหงิดง่ายมีความรู้สึกกดดันมีความเครียด มากหน่อยนะคะหรือก็สัก คือก็จะอาจจะเป็นช่วงนะคะช่วงนี้นะคะเพราะว่าดาวมฤตยูก็กุมลัคน์ดาวเจ้าเรือนวินาศก็นำหน้าลัคนา ดาวราหูก็อยู่ในเรือนสิบสองเนี่ยนะคะก็เหมือนกับบีบลัคนาเลยนะคะก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาอาจจะเป็นช่วงใจร้อน หงุดหงิดง่ายนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังตัวเองดีๆในเรื่องอารมณ์ เรื่องความคิดอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะจะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภ ส่วนเรื่อง โชคลาภหรือลาภผลนี้เห็นเด่นชัดเนี่ยนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเกี่ยวกับเรื่องลาภผลรอคอยอะไรเกี่ยวกับเรื่องรายได้เรื่องอะไรเนี่ยนะคะเกี่ยวกับ การเงินการทองเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเนี่ยนะคะมีโอกาสสำเร็จ แล้วก็ดีด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองส่วนเรื่องการงานการงานเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงดีมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษถือว่าโอเคแต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีการใช้จ่ายเงิน บ้างหน่อยนะคะมากหน่อย แค่นั้นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษค่ะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีเมถุนค่ะ คนลัคนาราศีเมถุนเดี๋ยวขยับ ตัวลอลิงก่อนเดี๋ยวงงเมื่อกี้ราศีพฤษก็ไม่ได้ขยับนะคะแต่ตอนนี้ก็ขยับของคนลัคนาราศีเมถุนก็แล้วกันคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะเข้ามากลุ่มลักเนี่ยเจ้าชะตาเป็นช่วงที่มีลาภผลนะคะมีลาภผลคาดหวังอะไรเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับลาภเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ ลาภผลเนี่ยนะคะอาจจะมาจากบุตรบริวารได้นะคะ มาจากบุตรบริวารได้แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะพบรักได้ด้วยเช่นกัน นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน แล้วก็มีโอกาสที่ จะเขาเรียกว่า จะพบเจอหุ้นส่วนเนี่ยนะคะได้ด้วยนะคะหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาได้ด้วยนะคะมีโอกาส แล้วสิ่งที่มองเห็นก็คือ ปัญหานะคะปัญหาอะไรก็ตามที่ คุณต้องการจะแก้ไขเนี่ยนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ลุล่วงไปได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการเดินทางได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะมีการเดินทาง มีโอกาสที่จะไปนู่นไปนี่เนี่ยนะคะหรือว่าเดินทางไกลก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะหรือเดินทางเพื่อจะหารายได้หารับผล เดินทางเพราะเงินเนี่ยก็มีโอกาสได้ดูก็ด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ดีด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเรื่องความใจร้อนนะคะความใจร้อนอังคารมาทับลัคนะคะซึ่ง ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะก็ต้อง อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างถึงแม้จะมีลาภผลแต่คุณก็จะแก้ไขปัญหาไปได้นะคะแก้ไขปัญหาได้ได้ด้วยดีด้วยนะคะแล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จละเรื่องการงานการเงินเข้ามาละ แต่ปัญหาก็มีให้แก้ไขก็แก้ไขไปนะคะ แล้วก็ ทำชีวิต ให้ มีแบบเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาไปทีละจุดทีละจุดไปนะคะแล้วก็ชีวิตคุณก็ดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าในเดือนนี้ถือว่าการเงินกับการงานคุณค่อนข้างที่จะดีนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะก็ฝากไว้เป็นไอเดียสำหรับครึ่งเดือนหลังมีนาคมเนี่ยนะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์หวังว่าเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิต นะคะก็อย่าลืมสร้างกุศลด้วยนะคะด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาเนี่ยนะคะเป็นการสร้างกุศลแบบง่ายๆที่บ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ